ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมข่าว CH7HD News ด้วยนะครับ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อบานปลายเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับปัญหาการรื้อถอนโพงพางซึ่งโพงพางเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ทำประมงอย่างหนึ่งซึ่งดูเหมือนผิดกฎหมายเหมือนกันนะมันก็คือการวางอวนไว้กับเสาไฟขึงไว้ขวางทางน้ำไหลอะค่ะพอน้ำไหลมาปุ๊บพอปลาเออปลาเล็กปลาน้อยคือมันติดไปหมดเลยอย่างนี้นะคะก็เลยมีการเหมือนไปจับกลุ่มชาวประมงสองคนในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ทำให้มีการรวมตัวกันปิดท่าแพขนานยนต์ฝั่งอำเภอสิงหสิงหนครถามว่าทำทำไมเขาประท้วงค่ะคุณผู้ชมเขามีการประท้วงการกระทำดังกล่าวของเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะก็คือเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่กองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาค่ะเปิดปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายจับกุมยึดอุปกรณ์แล้วก็เรือจากสองชาวประมงขณะที่กำลังกู้โพงพางในช่วงหัวค่ำของคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เลยเป็นเหตุให้กลุ่มชาวประมงเนี่ยค่ะก็เอาป้ายกันมาแบบนี้นะคะขอคัดค้านการรื้อถอนประมงพื้นบ้านนะบางคนก็เนี่ยค่ะคือแสดงความไม่พอใจอ่ะนะคะ ไม่พอใจรวมตัวประท้วงแล้วก็ปิดการสัญจรบริเวณจุดขึ้นแพขนานยนต์ซึ่งเป็นแพข้ามฟากฝั่งอำเภอสิงหนครไปเมืองสงขลาแพตรงนี้พี่ทินกับบีเคยไปนะปีที่แล้วนะตอนที่เราไปสงขลากันรอบก่อนนะคะนี่แพนี้แหละใช่ค่ะจุดนี้แหละค่ะเป็นแพข้ามฟากฝั่งอำเภอสิงหนครไปเมืองสงขลานะคะเพื่อเรียกร้องขอเจรจากับนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะบอกว่าให้มาแก้ปัญหาการรื้อโพงพางแล้วก็ให้ยุติการดำเนินคดีกับเจ้าของโพงพางด้วยนะคะ
อ่า ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อจำได้จำได้ อืม
นี่ค่ะส่วนผลของการประท้วง ก็เลยทำให้การบริการของเรือข้ามฟากต้องหยุดชะงักเป็นการชั่วคราวก่อนนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงให้ไปใช้เส้นทางบนสะพานติลสุรานนท์แทนค่ะซึ่งเรื่องโพงพางนั้นเป็นปัญหายืดเยื้อมากๆระหว่างชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมงแบบโพงพาง
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นวิถีประมงพื้นบ้านแบบดั้งเดิมมีมายาวนานแล้วค่ะ
ครับ
กับการบังคับใช้กฎหมายคือเนี่ยมีมีการโต้เถียงกันมายาวนานแล้วล่ะเนื่องจากว่าการกระทำรูปแบบนี้เนี่ยการประมงรูปแบบนี้มันไปกีดขวางลำน้ำทำให้ร่องน้ำเดินเรือเนี่ยมันตื้นเขินก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะแล้วก็มันยังเป็นเครื่องมือการประมงที่เป็นการจับสัตว์น้ำแบบไม่แยกชนิดไม่แยกขนาดอ่ะ
เอาหมดเลยถูกไหม
คือน้ำไหลมาทางไหนอ่ะสัตว์น้ำมายังไงคือโกยไปหมดเลยแบบนี้อ่ะนะคะก็เลยจะส่งผลต่อการขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำค่ะที่ผ่านมามีการเจรจามาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ยังไม่ลงตัวจนต้องมีการจับกุมกันขึ้นค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงสะท้อนจากชาวประมงในพื้นที่หน่อยค่ะ
สามร้อย ว่าปีได้ราชการที่ห้านี่ผมฟังเกิดนะถึงตอนนี้ขาของชีพนี่เพ่งแล้วตอนนี้ ล่วงเขาเอา เขาเอาก็เขาไม่ต้องการให้ชาวบ้านนี่ทำกินเปลี่ยนอาชีพก็ได้เปลี่ยนอาชีพปุ่งปังแต่ให้มันดีว่า ว่าปุ่งปังอาชีพนี่เราต้องการพนันเล่าโพมที่จะเลือกแล้ว
ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็คือต่อเนื่องกันเลยนะฮะราวประมาณสักสามโมงเย็นท่านพันตำรวจเอกเอกรัฐสวนแสนเป็นผู้กำกับสภ.สิงหนคร ท่านก็ได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยให้ยุติการชุมนุมในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ตกลงกันไม่ได้นะครับเพราะไม่สามารถรับปากได้ว่าจะให้ประกอบอาชีพอะไรหากไม่ทำโพงพางแล้วเพราะเป็นเรื่องของปากท้องวันต่อวันครับคุณผู้ชมจึงยืนยันให้ผู้ว่า สงขลาเนี่ยมารับฟังปัญหาโดยตรงด้วยตัวท่านเอง
ค่ะ
ถ้าจะมาดำเนินการสลายการชุมนุม นะครับ อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับก็มาเลยฮะเขาบอก
ค่ะ โอ้
อืม
ซึ่งท่านพันตำรวจเอกเอกรัฐก็นั่งจับเข่าคุยกันที่พื้นแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าต้องให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วนะ
อืม ครับ
ทั้งฝั่งชาวประมงที่ก็ต้องทำมาหากิน ส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ต้องดูแลรับผิดชอบด้วยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพแวดล้อมในพื้นที่ด้วยนะคะ
ต้องหาตรงกลางให้เจอ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทาง CH7HD News